สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์ตั้งเวลารดน้ำต้นไม้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นกันน้ำไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับเพราะว่าใช้แบตเตอรี่ จะมีฝาครอบกันน้ำกันฝนได้ครับเวลาปิดก็ปิดให้สนิทนะครับจะมีซีลลิง ซีลยางให้อยู่นะครับน้ำเข้าก็ตามลูกศรนะครับเข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้นะครับด้านเข้าก็จะมีตัวกรองให้นะฮะจะมีตัวกรองให้แล้วก็ใช้ท่อเป็นเกลียวขนาด6หุ่นนะครับเสียบเข้าไปได้เลย ด้านออกก็จะเป็นไอตัวขันตัวเสียบเร็วฮะหรือว่าจะใช้เป็นท่อ6หุ่นก็ได้ จะไขออกเอาท่อ6หุ่นมาใส่เป็นเกลียว6หุ่นมาใส่ก็ได้นะครับก็ตั้งกับระบบ ประปา ได้ง่ายๆครับเข้ากับออกแค่นั้นเองแล้วก็ ส่วนหน้าตาเครื่องเวลาใช้งานเราก็เปิดครับเพื่อตั้งค่าข้างใน ตัวนี้จะเป็น ถาดใส่แบตเตอรี่นะครับ แนะนำเป็นถ่าน 3A เป็นอัลคาไลน์นะครับ2ก้อนเพื่อจะใช้ได้งานนานๆหน่อย มันจะมีถ้าเกิดแบตหมดมันจะมีแจ้งเตือนตรงนี้ฮะรูปแบตเราก็เปลี่ยนแบตได้ ส่วนวิธีการใช้งานง่ายๆฮะการตั้งค่าก็ไม่ยากอะไร เดี๋ยวผมจะสอนว่าตั้งค่ายังไงนะจะมีปุ่ม ขึ้นลงมีปุ่มเซตนะครับมีปุ่มนาฬิกา ปุ่ม time ปุ่มโปรแกรมนะครับแล้วก็ on กับ off ดูกันว่าแต่ละปุ่ม มีหน้าที่อะไรนะฮะก็คือสมมุติว่าเราต้องการจะตั้งเวลาปัจจุบันนะฮะตอนนี้ก็คือ วันศุกร์ บ่าย 2:03 น.ถ้าเราจะต้องการตั้งเวลาเราก็กด time ฮะหนึ่งครั้งปุ๊บ กด time หนึ่งครั้งชั่วโมงมันจะกระพริบเราก็เลือกเลยว่าตอนนี้เรากี่โมง สมมุติว่าตอนนี้ 6 โมงเย็นนะเราก็เลือกเป็น18 18เสร็จแล้วเรากดเซตนะครับกดเซตนะเซตปุ่มนี้กดเซตปุ๊บ เลขนาทีก็จะกระพริบนะเราก็ตั้งนาทีสมมติว่าตอนนี้6 โมงครึ่ง ตั้งเป็น 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งแล้วนะครับเราก็กดเซตอีกทีหนึ่งปุ๊บ เราก็จะมาเลือกวัน วันศุกร์กระพริบสมมติว่าวันนี้เป็นวันจันทร์แล้วกันครับผมก็จะเลือก เป็นวันจันทร์นะ Monday วันจันทร์นะครับเรากดเซตอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วอันนี้คือเรียบร้อยการตั้งเวลาก็คือตั้งชั่วโมงตั้งนาทีแล้วก็ตั้งวันนะครับต่อไป จะเป็นการตั้งโปรแกรมในการรดน้ำต้นไม้นะครับกดคำว่าโปรแกรมนะโปรแกรม PROG โปรแกรมนะครับกดไปหนึ่งทีปุ๊บ มันก็จะให้เลือกโปรแกรมที่1เราก็เลือกครับโปรแกรมมันได้16รอบครับหนึ่ง สมมติว่าผมจะเลือกโปรแกรมที่1มันตั้งได้16รอบโปรแกรมที่1นะครับแล้วก็กดเซต ปุ๊บ มันก็จะให้ว่าจะเริ่มรดน้ำต้นไม้ตอนกี่โมงสมมติว่าเราจะตั้ง8โมงเช้า8โมงนะครับ8โมง8โมงพอตั้งชั่วโมงเสร็จแล้วก็กดเซตปุ๊บ มันก็จะเป็นตั้งนาที ผมจะตั้ง8โมงพอดีเลยครับรถธงชาติพอดี 8.00 8.00 8 โมงเช้าเป๊ะเริ่มรดน้ำนะครับ กดเซตอีกทีหนึ่ง ต่อไปจะเป็น running time ก็คือรดกี่นาที กี่ชั่วโมง มันจะขึ้นชั่วโมงก่อนฮะ เราคงไม่รดน้ำต้นไม้ชั่วโมงหนึ่งมันจะแฉะไป เราก็ให้เป็น0 0ชั่วโมง แล้วก็กดเซตอีกทีนึงครับ ก็จะเป็นนาทีที่ใช้ในการรดน้ำนะ ผมจะรดน้ำต้นไม้สัก 5 นาทีพอ 5 นาทีนะครับ ก็คือ8โมงเช้าเนี่ยเริ่มรด 5 นาที กดเซตอีกทีนึงครับ เซตอีกทีนึงก็จะขึ้นเป็นวันนะ2 ND ก็คือรดทุก 2 วัน 3 ND นี่ก็คือรดทุก 3 วันนะ ผมจะให้มันรดทุกวันเลย ผมก็จะเลือกให้มันเป็นขึ้นวันก่อนนะ วันอาทิตย์กดเซต จันทร์ก็รด อังคารก็รด พุธก็รดพฤหัสก็รด ศุกร์ก็รด เสาร์ก็รดครับ รดทุกวันนะฮะ ให้รดทุกวันแล้วก็กดเซตทีหนึ่ง ปึ๊บ มันก็จะให้เลือกโปรแกรมที่2แล้ว ครั้งต่อไปก็สมมุติว่าผมจะรดตอนเย็นแล้วกันครับ รดตอนเย็นสักประมาณ6โมงเย็นนะ เอา4โมงเย็นดีกว่า เดี๋ยวเน่า4โมงเย็น16 น.นะฮะ16 น.กดเซตอีกทีหนึ่งปุ๊บ ก็นั้นนาทีก็คือ16.00 นาทีนะผมกดเซตอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะกระพริบที่ชั่วโมงในการรดก็คือรด ผมรดไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ผมก็กดเซตเป็นนาทีเลย ก็จะเลือกเป็น5นาทีแล้วกัน ตอนเย็นๆรด5นาทีครับ แล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่ง วันอีกทีหนึ่งก็รดทุก2วันไม่เอารดทุก3วันไม่เอา เอารดทุกวันนะครับกดเซตไปเรื่อยๆรดทุกวัน ทุกวันนะครับ เสร็จแล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งครั้งที่3ผมไม่เอาละ ผมรดเช้ากับเย็นพอ ผมก็กดรูปนาฬิกาเลยกลับ เวลาเช็คนะครับ กดโปรแกรมหนึ่งปุ๊บ โปรแกรมที่1 8โมงเช้า ลดเวลาระยะเวลาในการลดก็คือ5นาที วันจันทร์ถึงวันศุกร์ไปวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งเป็นโปรแกรมที่2เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่8โมงเช้าโอเค แล้วก็ โปรแกรมที่2ก็คือ4โมงเย็นลด5นาทีทุกวันเหมือนกันนะ จะกลับก็คือกด นี่ ต่ออันนี้ก็คือเราตั้งเวลาเสร็จแล้วนะครับ ก็คือรด น้ำต้นไม้ขึ้น auto ก็คือมันจะ auto อีกปุ่มนึงมันจะมีปุ่ม on กับ off สมมติว่าเรากลับบ้านกลับมาดูโรงเรือนเราแล้วต้นไม้มันแห้ง เราอยากรดตอนนี้เลยเราก็คือกดปุ่ม on on ตัวนี้เลยนะครับ มันจะมีขึ้นว่า running time ก็คือจะให้มันรดกี่นาที0ชั่วโมงก็คือ เราไม่รดถึงชั่วโมงเราก็กดข้ามไป สมมติเราต้องการให้รด10นาทีนะเราก็กดเซตอีกทีหนึ่ง มันก็คือจะรด10นาทีจนครบ10นาทีมันจะปิดเอง ก็คือสำหรับบังคับให้มันลดเลย แต่ถ้าเกิดยังไม่ถึง10นาทีเราอยากให้มันหยุดเลยเราก็กด off นะครับ กด off ตรงนี้ มันก็จะปิดแหละ แต่ว่าโปรแกรม auto ยังทำอยู่นะ อันนี้ก็คือเป็นรดแบบ manual นะคือสั่งรดสั่งหยุดสั่งรดสั่งหยุด ก็ ตั้งเสร็จแล้วเราก็ครอบครับ ก็ปิดไว้ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกกันน้ำกันฝน กันแดดนะครับ ใช้ได้นานหลายปี สนใจก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ราคาไม่แพง ปกติเขาขายกันหลายพันนะ แต่ผมขายถูกกว่า ถ้าสนใจยังไงก็สามารถ โทรมาสั่งซื้อได้ครับ หรือว่าไม่เข้าใจอะไรโทรมาสอบถามการตั้งค่าได้ครับใน LINE มี LINE อยู่ NINEPAE ฮะ ID LINE ถ้า LINE จะเป็นสะดวกกว่า ถ้าเกิดโทรมาบางทีผมอาจจะไม่ว่างรับ NINEPAE นะครับ หรือว่าจะเข้าเว็บไซต์ผมก็ได้ www.ninepae.com หรือว่าเบอร์โทรผมนะครับ 0878718889 หรือว่าโทรเบอร์ที่บ้านนะครับ เบอร์ที่ร้าน 024108419 อุปกรณ์ที่ขายมันมีหลายอย่าง ลองเข้าไปดูกันครับ ไม่ได้มีแค่ตัวตั้งเวลารดน้ำต้นไม้นะ จะมีพวกชุดพ่นหมอกก็มีฮะ เครื่องควบคุมอุณหภูมิความชื้นในโรงเรือนนะครับ แล้วก็เครื่องตั้งเวลากล้องวงจรปิดก็มีสำหรับส่องดูโรงเรือนส่องลงตามบ้านนะครับ อนาคตน่าจะมีโรงเรือนสำเร็จรูปเล็กๆมาจำหน่ายกันตอนนี้กำลังขั้นออกแบบ ก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมวิดีโอครับ สวัสดีครับ